สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเครปหน้ายักษ์นะคะ อ่าพิกัดร้านนะคะจะเป็นอ่าตรงข้างกับวัดกะโลไทยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตำบลในเมืองนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้เรามีร้านแนะนำนะคะ เป็นร้านเครปหน้ายักษ์นะคะท่านผู้ชม เครปหน้ายักษ์นะคะวัดกะโลไทยนะคะ เมนูครีมพริกเผาหมูหยองนะคะ เยลลี่นะคะสามไส้ยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชม มีราคาเดียวนะคะพี่ อ๋อมียี่สิบแล้วก็สามสิบใช่ไหมคะ
ใช่
อืมยี่สิบแล้วก็สามสิบค่ะท่านผู้ชม ร้านนี้เราเคยกินอ่าตั้งแต่ เราสมัยเรียนอยู่ปวชนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะสามสิบแล้วนะคะ
จนแม่ค้าลืมลูกลูกค้าไปหมด
<chuckles> อันนี้เป็นไส้ของทางร้านนะคะ อันนี้พี่เปิดร้านกี่โมงจ๊ะพี่
ก็ประมาณเดี๋ยวนี้เปิดเก้าโมงสิบโมงไง ตอนเช้า
อืม แล้วถึงประมาณกี่โมงคะพี่ ถึงจะเก็บร้าน
เต็มที่คือห้าโมงเย็นอ่ะ
อ๋อห้าโมงเย็นค่ะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน
เป็นร้านเครปญี่ปุ่นร้านลับๆนะคะท่านผู้ชม
เนาะเศรษฐกิจมันไม่ค่อย
คืออยู่ใน ถ้าคนไม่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 ผ่านมานี่ก็คือเขาจะไม่ค่อยรู้จักนะคะ
เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยลงเฟซลงอะไรด้วยไง
ค่ะ อันนี้เราจะทำ อันนี้อันละเท่าไหร่นะพี่ ที่กำลังทำอยู่
อ่าสามสิบบาท
สามสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ขายมาประมาณกี่ปีแล้วนะคะพี่
น่าจะสิบปีได้ละมั้ง
ยี่ อ๋อสิบสิบแล้วเนาะ เป็นสิบแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็คือเปิดหน้าบ้านเนาะพี่เนาะ ก็คือไม่ได้ไปขายที่ไหนเลย
ใช่ ไม่ได้ไปขายที่ไหนอยู่ที่นี่ที่เดียว
อืม
บางคนเขาก็เอาไปชื่อไส้ทะลักไส้อะไรมั่งก็เหมือนไปอ้างร้านเราไง
อ๋อค่ะ จ้ะ
บอกลูกค้าบอกอ้าวไปเปิดมีสาขาสองเหรอบอกไม่มีหรอกหนูอยู่คนเดียวทำคนเดียว
อืม เดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดร้านให้นะคะท่านผู้ชม
ทำคนเดียวก็จะแย่อยู่เนาะ
<chuckles>
บอกถ้าจะกินพวกฝอยทองอะไรเงี้ยไม่ต้องมาหาร้านพี่เนาะเพราะว่า
ค่ะเพราะว่าอันนี้ดั้งเดิมเลยนะคะพี่ มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชม
ใช่ เพราะว่าพี่เป็นคนมือเติบให้เยอะ
จ้ะ อืม
ใส่ไส้เยอะ
ค่ะ
ใส่จนลูกค้าแบบพี่เพิ่มราคาได้แล้วมั้ง
<laughs> เพิ่มราคาได้แล้วนะคะท่านผู้ชมแต่ก็ยังไม่เคยขึ้นราคานะคะ
ใช่
ราคานี้มาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
เมื่อก่อนก็ขายเท่าไหร่นะสิบห้าอันนี้ยี่สิบธรรมดาสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะใช่
อันนี้ไม่ได้ว่าอันนั้นเลยนะปกติของพี่เลยนะเนี่ยใส่
ค่ะ อืม
เป็นบางทีมาเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นอะไรก็หมดเด็กเนาะ
อืม ค่ะ
จนเราลืมไปหมดแล้วลูกค้า
อยู่ในซอยตรงกะโลไทยนะคะท่านผู้ชม ในเมืองกำแพงเพชรนะคะ นี่เป็นหมูหยองเนาะพี่หมูหยองพริกเผา
อันนี้ อันนี้ยี่สิบบาท
โอ้โฮ
บางคนกินประจำเขาจะรู้ว่าพี่ใส่ยังไง
เคยขายได้มากสุดนี่วันละกี่แผ่นคะพี่
เมื่อก่อนก็เยอะอยู่นะแต่ตอนนี้อย่างว่าแหละตามเศรษฐกิจเนาะบางทีก็ไม่ได้นับหรอก
อืม แล้วน้อยสุดอะพี่กี่แผ่น แบบน้อยแบบแย่ๆเลยอะ
ไม่ถึงห้าแผง
โอ
ช่วงโควิด้ ช่วงโควิดแรกๆครับแล้วแบบน้ำตาร่วงเลยอ่ะก็ขายได้แบงค์ยี่สิบใบนึงแบงค์ร้อยใบนึงอ่ะ
โอ้ แย่ค่ะ อ๋อ
แบบน้ำตาร่วงเลยวันนั้นนะ อย่างว่านะช่วงโควิดใหม่ๆด้วยอ่ะ
ค่ะ แย่กันหมดนะคะ
ใช่เออก็เลยเออหยุดทำใจไปอาทิตย์นึงแล้วเราก็ต้องมาสู้ต่อ
จ้ะ อันนี้เท่าไรนะคะพี่
ยี่สิบบาทโอ้โหถ้ามันเป็นพวกไข่พวกแฮมพวกอะไรเงี้ยนะก็จะสามสิบแต่พวกเนี้ย
อืม
ธรรมดาก็ยี่สิบอ่าโอเคเสร็จแล้ว
ค่ะ ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เท่าไหร่คะพี่
เจ็ดสิบบาท ราคาอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้สามสิบนะคะพี่
สามสิบบาท
อันนี้ อันนี้แฮมนะคะ มีแฮมแล้วก็มีปูอัดแล้วก็เป็นไข่นะคะท่านผู้ชม ยังร้อนๆเลยนะคะเนี่ย อืม กรอบมากค่ะ อืม ไส้คือให้เยอะมากค่ะจ้ะ พิกัดร้านนะคะ ถ้า ตรงมา อ่า ไทยทอยนะคะท่านผู้ชมจะเจอสี่แยกนะคะ ก็ตรงมาเลย จะเป็นวัดกะโลไทยนะคะพี่ ใช่ไหมคะ เป็นเจดีย์เนาะ อืม เป็นเจดีย์นะคะท่านผู้ชม มันจะอยู่ในซอย
ก่อนก่อนถึงถ้าถ้ามาทางท้ายทอยก่อนถึงเจดีย์วัดกะโลทัย
ใช่ ก่อนถึงเจดีย์วัดกะโลไทยนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงนะคะพี่
ประมาณสิบโมงเช้า
อืม
ถึงห้าโมงเย็น
สิบโมงเช้าค่ะท่านผู้ชม ถึงห้าโมงเย็นนะคะ อืม อร่อยรสชาติเดิมไม่เปลี่ยนนะพี่ <chuckles>
ไม่เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหม
ค่ะ ที่ร้านไม่ได้ออกตลาดนะคะท่านผู้ชม ก็จะอยู่หน้า หน้าบ้านแบบนี้นะคะ อืม เนื้อค่ะอร่อยมากค่ะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมเราแกะออกมานะคะ อืม เยอะมากค่ะ สามสิบนี่โคตรคุ้มเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้มาทานนานนะคะ ตั้งแต่ เรียนอยู่ปวชนะคะ ตอนนี้ก็ จะสามสิบแล้วค่ะ ตั้งแต่อายุสิบห้านะคะ มาทานนะคะ อืม อร่อยมากนะคะ ค่ะ สำหรับใครที่อยากมา ลองทานนะคะ หรือว่ามาแวะชิมนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งพิกัด ร้านไว้ให้นะคะท่านผู้ชม ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ